ไปราศีต่อไปเลยครับอาจารย์ราศีกัน
อ่า อ่า
ไม่อยากกวนคนจะนอนดึก
อ่า
อ่า
ไม่ใช่หรอกคุณมันรีบเองอ่ะ
<laughs> ผมไม่รีบผมไม่มีผมไม่ได้ขับรถมา
<laughs> เออ
อ่าผมสบายสบาย
ราศีกันเนี่ยเห็นไหมครับว่า
ราศีกันเราขยับดาวนิดนึงครับ
ผมก็เป็นห่วงพี่โยผม
อ่า
เพราะว่า
ถ้าห่วงพี่โย
เขาไปครับ
คุณพินโยพรรคเปลี่ยนอนาคตเพื่อคนพิการ
อ๋อเบอร์อะไรหกห้า
หกสิบห้า
โอ้เบอร์ดีนะ
เบอร์ดีนะ
เบอร์ดีนะเออเบอร์ดีนะอ่า เนี่ยแล้วก็เป็นอธิบดีธงชัยด้วย
ออ
เจ้าพระคุณ
ขอให้ได้เป็นรัฐมนตรีเลยนะ
<laughs> ไม่แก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 เบอร์อะไรอ่ะเบอร์ที่เท่าไหร่อ่ะ
<laughs> ก็
แกไอไอเป็นอะไรอ่ะ
เราขอยังไงก็ขอได้
เออ
เออส่วนจะได้เป็นหรือเปล่านั่นอีกเรื่องนึง
เออ
อ่าเราขอให้แกเป็นแล้วกัน
อ่า
เพราะแกแกช่วยชาตินะ
อ่าแกช่วยชาติ
แกอาสามาช่วยเหลือพี่น้องประชาชนก็แปลว่าตัวแกนี่ใจดีใจถึง
อ่า เออ แต่ดาวราศีเกิดแกเดือนพฤษภาคมเป็นไง
เป็นยังไง
อ่าดาวราศีเกิดเนี่ยคนเกิด
ดับไปสักครึ่งเดือน
เนี่ย
พักไปสักครึ่งเดือน
ดาวราศีเกิดเนี่ยเป็นไง
อยู่
ไปอยู่ในภพมรณะเปล่า
มรณะ
นี่
แก้ปัญหาทั้งวันเลย
นะครับ ไม่ค่อยอยู่นิ่งกับที่
ฮะ
มีการเคลื่อนย้ายบ่อย
เอาต้องออกไปหาเสียงไง
อ่าเอาหาเสียงอ๋อนะครับมีการเคลื่อนย้ายบ่อยอะไรบ่อย
อ๋อ แล้วก็ต้องไปแก้ปัญหาให้พี่น้องประชาชน
อ่า
อยู่มรณะถูกแล้ว
แล้วก็มีการวางแผนไหมหนึ่งกับสี่นี่วางแผนไหม
โอ้วางแผนเลย
แล้วก็เป็นที่ปรึกษาด้วยนะ
อ้าวแม่
อ่าเป็นที่ปรึกษาด้วยอะไรด้วย
พี่โยเราสมองดีอยู่แล้วครับ
อ่าอีลุงตุงนางไปหมดนะครับไอ้นี้
ครับ
แต่ให้รู้ไว้เลยว่าตัวเองเนี่ยไม่มีกำลัง
ครับ
ไปอยู่ใน ทุกสถานภพ คืออยู่ในภพมรณะ
ฮะ พบมรณะ
แล้วก็ตัวเองนี่ก็เดินไม่ดีด้วยดาวตัวเองเดินไม่ดี
อืม
คือมีการพัก พักแล้วดับพักแล้วก็พักแล้วดับด้วย
ครับ
เพราะนั้นเนี่ยไม่ให้คุณกับคนเกิดลัคนาราศีกันนะเท่าไหร่แล้ว
คนราศีกันก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
สำหรับตัวเอง
ตัวเองไม่ดีนะครับตัวเอง
ครับ
ทีนี้ถ้าพูดเรื่องอื่นอ่ะ
ถ้าพูดเรื่องเงินเป็นไงอ่ะเอ
อ่าเรื่องเงินดี
อเงินต้องดีเลย
เงินดี
ช่วงนี้เงินสะพัดมาก
เงินที่ได้จากพรรคพวกได้จากเพื่อนฝูงได้จาก จากสังคม
อ่า
ดาวการเงินดี
ดีมาก
นะครับ
นะฮะ
แล้วก็เพนด้วย
ครับ
นะครับแล้วไปอยู่ในเรือนการงานไหม
อยู่ในเรือนการงานด้วย
เพราะนั้นนี่เงินที่จะได้มาจากการงาน
ทุ่มเท่าไหร่ก็ได้ครับสำหรับคนราศีกันทุ่มได้แค่ไหนทุ่มไปเลยเพราะเดี๋ยวมีราหูเข้าปกิณกะโชคอีก
อ่า อ่า ครับ ตัวเองไม่ดี
ครับ
แต่ว่าการเงินดี
ครับ
นะครับแล้วก็การงานก็ได้รับการร่วมมือด้วยนะ
ฮะ
ทีนี้แกไปสมัครอยู่ในระดับที่เท่าไหร่ปัญหาอยู่แค่ตรงนี้
เขาคงให้แกอยู่สูงแหละ อืม
นี่นะถ้าอยู่ระดับที่สามนี่มีโอกาสได้นะ
อ่า
นี่นะสามหรือหกนี่
ครับ
นะหกแสนคะแนนนะเอ้ยหกล้านเว้ย
หกแสน หกล้านคะแนน
เอ้ยเอ้ยถ้าเกิดเลยหกนี้ต้องมีสองล้านดิ
ฮะ
ใช่ไหมสามแสนคะแนนได้ได้คนหนึ่ง
ไม่เป็นไรขอให้ ขอให้แกมาแล้วกันอ่า
อ่า นี่
เราจะได้มีเพื่อนเป็นสสไง
เอาถูกชีวิตนี้ขอขอเป็นทีเถอะนะฮะ
อ่า ฮะ
นะแล้วผมก็ต้องทำอะไรจะไปดูหมอที่สภาทุกวันเนี่ย
เนาะ
นะฮะ
ตามพี่โยไป
ตามพี่โยไปเป็นคนติดตามอ่ะ
ฮะ
ทีนี้เรื่อง
แต่ว่าตอนนี้ดาวดาวเนี่ยยังไม่ย้ายนะอาจารย์อย่าลืมดาวเกตของเขา
คือดาวพระเกศยังไม่ย้ายก็แสดงว่าต้องไปบนบานศาลกล่าว
อ่า
เล่นของต้องใช้สิ่งศักดิ์สิทธิ์
ครับ
เวลาไปหาเสียงหรือไปไหนเนี่ยอาจจะพกอะไรสักอย่างหนึ่งนี่
พกล่ม
อ่า
<laughs> ร้อนเหลือเกินตอนนี้ครับ
นะ นะฮะ แล้วก็หลังจากวันที่สิบแปดไปแล้วนี่
สิบแปดไปแล้ว
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่ช่วยแล้ว
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไปอยู่ข้างไปอยู่ข้างหลังละครับ
ไม่ไม่ช่วยแล้วอะไรแล้วนะครับอันนั้นนี่อ่า
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่
ทำอะไรก็ใช้ฝีมือตนเอง
ไม่สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ไม่นานขอให้เยอะไว้ก่อน
อ่า
นะแล้วพอเดี๋ยวต่อแล้วพอ ช่วงที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไปแล้วเราจะได้ใช้ฝีมือ
อ่า
ครับ
ส่วนเรื่องเกี่ยวกับการงานเห็นไหมครับ
ครับ
ดาวการงานเนี่ยมีดาวอังคารกับดาวพระศุกร์ลอยอยู่ตรงนี้
ครับ
ก็ก็ถือว่าดีนะครับมีดาวคู่มิตรอยู่งานเนี่ยอาจจะต้องขยันนิดหนึ่ง
ฮะ ครับ
นะอังคารนี่ไปถึงความขยัน
ครับ
จะต้องเดินหน่อย
ต้องพูดเยอะนะนี่ต้องพูดเยอะนะเพราะอังคารจะอยู่บ้านพุธ
นะต้องลุยอ่า อ่าต้องลุยต้องลุย
ครับ
นะต้องเดินแล้วต้องลุยอังคารนี่ไปถึงการลุย
ครับ
นะแล้วลุยเรื่องงานแล้วก็จะเกิดลาภผลประโยชน์ได้เงินนี่เรื่องงานนะครับเรื่องงานส่วนดาวการงานไปอยู่ในภพมรณะแลกเรือนกันด้วย
ครับ อ่า
ก็ถือว่าเอ้ยไปทำไปเล่นไปนะดาวแลกเรือนนะอ้าว
อันนา ต้องสวัสดีท่านสสไว้ล่วงหน้า
เออ
แล้วคนราศีกันทุกคนนะครับอย่าได้ประมาทตัวเอง
อ่านี่นี่ดาวแลกเรือนนะ
ดาวแรกเรือนนี่เป็นเกษตรนะครับนะหมายความว่ามีโอกาสดีเลย
อ่าทำไปเล่นไป อ่า
นะครับ
ต้องให้แต่ต้องขยันแต่ต้องขยันอังคารนี่ไปถึงความขยัน
อังคารอังคารเรื่องขยัน
อ่าอันนี้
ต้องใส่ความเป็นศิลปินลงไปหน่อย
อ่า
ครับ
ก็ถือว่าดีมากนะครับอันนี้แต่ถ้าพี่โยได้เอ่อถ้าเป็นเป็นเป็นเบอร์เป็นเบอร์พักที่ว่าเลขสามหกนี้ได้เลยนะ
ถือว่าดี ถ้าเลขสามหกใช่ไหม
อ่าได้เบอร์สามหกนี้ได้เลยนะ
อ๋อแต่เป็นเลขหกห้าหกห้า
เออหกห้ามันก็ก็ต้องเสี่ยงหน่อย
เสี่ยงหน่อย
อ่า
แต่วันที่สิบพฤษภาคมอาจารย์
อ่า
สิบพฤษภาคมเนี่ยดาวอังคารเนี่ยย้ายลงมาราศีกรกฎ ไม่แลกเรือนแล้วสิวันนั้นน่ะ
หลังจากวันที่สิบแล้ว
หลังจากวันที่สิบไม่แลกเรือน
หลังที่สิบไม่แลกเรือนแล้วก็อันนี้ก็ดาวการงานไม่ดีนะ
อ่า
มันก็ยังพอได้อยู่ก็ได้ดาวพระศุกร์อยู่อะไรอยู่นะครับแล้วก็ยัง
ครับ ได้คู่ธาตุ
ได้ได้เงินอยู่ยังได้เงินอยู่แต่ความขยัน
เงินยังได้อยู่ ลดลง
ลดลงไปความขยัน
ลดลดลงมากด้วย
เออมากด้วยนะครับ
แล้วก็ดาวศุกร์นั้นเป็นจุลจักรด้วยนะจะไปไปยืดมากก็ไม่ได้นะฮะ
ครับ ครับ
ครับ
แล้วก็วันที่สิบเก้า ไอ้พบพบสุภะ
ครับ
มีมีจันทร์ดับอยู่
ผู้ใหญ่
ข่าวข่าวที่ได้มาในวันที่สิบเก้าไม่ดี
ไม่ดี
อ่าไม่ดีข่าวทางทางไกลนะ
ครับ
ไอ้พูดถึงข่าวทางไกลนี่ไม่ดีนะครับอันนี้สิบเก้าส่วนในเรื่องเกี่ยวกับคู่
ฮะ
เห็นไหมดาวคู่ครองนี่ ดาวผู้ใหญ่ดาวคู่ครอง ดาวที่จะให้คุณแก่เจ้าตาเนี่ย หลังจากยี่สิบสองเมษายนดาวพฤหัสตัวนี้
ครับ
ยกอยู่เข้าภพ ราศีเมษภพมรณะแล้ว
ครับ
เพราะฉะนั้นนี่ทำอะไรก็ ต้องยังไงต้องเชื่อมั่นตนเอง
ครับ
มันไม่มีใครช่วยเราได้
ไม่มีใครช่วยแล้วจริง
นะ อ่าทำไมต้องช่วยต้องช่วยตนเอง
ๆ นอกจากช่วยตัวเองไม่พอยังต้องช่วยคนอื่นด้วยนะภพมรณะเนี่ย
อ่า อ่า เนี่ยเพราะฉะนั้นนี่ทำให้เจ้าตาเนี่ยจะเหนื่อยขึ้นอะไรขึ้น
ครับ ครับ
นะครับ อ่าไอ้ไอ้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ไม่ช่วยผู้หลักผู้ใหญ่ก็ไม่เอา
อ่า
พระหัสเป็นแปดสุขเจ็ดอาจารย์เจ้าวันร้อนนิรันดร์
ได้เป็นพินทุบาท
เป็นพินทุบาท
ครับ
ผู้ใหญ่ก็ ผู้หลักผู้ใหญ่ในงานผู้เฒ่าผู้แก่เท้าเจ้าพญานี่ไม่เอ็นดูไม่รักใคร่
ครับ
แล้วก็
อืม
เบื่อหน้าหนีนะฮะเบื่อหน้าหนี
เบือนหน้าหนี
อ่าเบื่อหน้าหนีนี่นะครับเรื่องผู้ใหญ่ไม่ดี
ครับ
แล้วก็เรื่องคู่นี่ก็ไม่ต้องไปหาแล้วไม่มีหาไม่เจอปีหนึ่งเรื่องคู่นะครับ
เรื่องคู่หนึ่งปีเลย
ครับอันนี้
นะครับ
แต่ให้รู้ว่าตัวเองเดินทางบ่อยนะครับอันนี้เคลื่อนย้ายบ่อยนะครับในราศีราศีกันเป็นอย่างนี้
ครับ ครับก็แพ็คกระเป๋ารอไว้เลย
นี่
นะครับ คุณ พัดสอนนะฮะ เกิดราศีกันนะครับ ก็แพ็คกระเป๋ารอไว้
อ่า
ปีนี้เป็นปีแห่งการเดินทางของคุณ
อ่า
ครับ